วัตถุมงคลนะครับ ที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ รุ่นเป็นเหรียญเสมารุ่นฉลองอายุ วัฒนมงคล แปดสิบ ปีนะครับ หลวงพ่อแม้นนะครับ ก็คือเป็นเหรียญรุ่นฉลองอายุ แปดสิบ ปีนะครับ ของหลวงพ่อแม้น ก็คือถ้า ถ้าด้านหลังเหรียญก็จะเขียนว่ารุ่นทรัพย์สมบูรณ์นะครับ นะครับ รุ่นทรัพย์สมบูรณ์ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยนำเหรียญนะครับ ที่เป็นเนื้อทองแดง หน้ากากเงินนะครับ กับเนื้อ เนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินไปอ่าเนื้อทองเหลืองลงยานะครับ นำไปให้ชมแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะนำเหรียญอีกนะครับ อีกสี่เนื้อมาให้ชมนะครับ เนื้อแรกที่จะชมวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ หน้ากากเงินนะครับ เนื้อนี้จะสร้างทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญนะครับ นี่ครับ เนื้อเนื้อทองแดงหน้ากากเงิน เนื้อนี้สร้างทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ จะต่อโค้ดด้านหน้ากับเลขด้านหน้านะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็มีจานนะครับ เหรียญนี้จะเป็นมีเป็นเหรียญที่มีจานนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะ เพราะว่า ได้เห็นนะครับในเหรียญรุ่นที่เหรียญ เนื้อทองแดงหน้ากากเงินลงยากับเนื้อทองเหลืองลงยาไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ซูม ให้เห็นนะครับรายละเอียดแล้ว วันนี้ก็จะมาดูภาพรวมนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ทองแดงหน้ากากเงินนะครับ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ นะครับ จะเป็นเนื้อ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วหลังเรียบนะครับ จานนะครับ เนื้อตะกั่วหลังเรียบจาน อันนี้ก็ จะมีต่อโค้ดที่สังคตินะครับ ต่อโค้ดที่สังคตินะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วหลังเรียบจานนะครับ อันนี้เป็นให้เห็นเห็นผิวนะครับของตะกั่วนะครับ นี่นะครับ เนื้อตะกั่ว นี่นะครับ อันนี้เป็นขอบเหรียญนะครับ ของเนื้อตะกั่วนะครับ เห็นนะครับ ขอบเหรียญ ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ก็ เนื้อตะกั่วนี่สร้างทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบ เหรียญนะครับ เนื้อตะกั่วนี่สร้างทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบ เหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมีรอยจานนะ แต่นี่ผมให้หลวงพ่ออ่าหลวงพ่อจานเพิ่มให้นะครับ ด้านบนนะครับ หลวงพ่อจะจานเพิ่มให้อีกสามตัวนะครับ ปกติจะจานอยู่ห้าตัวนะครับ ข้างล่างก็จะตอกเลขนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้เห็นรอยจานนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วหลังเรียบนะครับ สร้างทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบ เหรียญนะครับ สร้างทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบ เหรียญนะครับ ตะกั่วหลังเรียบจาน เนื้อนี้ก็ต้องระวังระวังนิดนึงครับ เพราะว่า เนื้อมันจะอ่อนนะครับ จมูกอาจจะบี้ได้ถ้าเก็บไม่ดีนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาไปเลี่ยมนะครับ เก็บใน นะครับ ในกล่องเดิม แล้วก็ เอากระดาษทิชชู่มาพันปิดไว้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกั่วหลังเรียบจานนะครับ นี่นะครับ ก็มีรอยจานหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็เมตตาจานเพิ่มให้ อันนี้นะครับ ก็เก็บรักษาให้ดีครับ เนื้อแบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สร้างทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ จะต่อโค้ดมอม้านะครับ ในหยดน้ำนะครับ ที่สังคตินะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับ จะต่อโค้ดนะครับ มอม้าที่มอม้าแล้วมีหยดน้ำนะครับ บางทีก็เรียกว่าเนื้อฝาบาทก็ได้นะครับ บางทีวัดหน้าต่างนอกเขาก็จะเรียกเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นะครับ เราก็เรียกเนื้อทองเหลืองบ้างเนื้อฝาบาทบ้างนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ อันนี้เหรียญนี้ก็มีจานนะครับ มีจานสองตัวนะครับ นี่นะครับ เนื้อเนื้อเนื้อฝาบาทนะครับ หรือว่าเนื้อทองเหลือง เหรียญฉลองอ่าเหรียญ อ่าฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีนะครับ รุ่นทรัพย์สมบูรณ์นะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อทองแดงก็สวยครับ ต่อโค้ดมอม้าในหยดน้ำเหมือนกันนะครับ เนื้อทองแดงนี่สร้างทั้งหมด แปดพัน เหรียญนะครับ นะครับ สร้างทั้งหมด แปดพัน เหรียญ ณ ปีนั้นนะครับ ก็ร่วมทำบุญนะครับ เหรียญละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ร่วมทำบุญเนื้อทองแดงนี่เหรียญละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าราคาถูกมากนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะตอกเลขนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็น เหรียญฉลองอายุ แปดสิบ ปีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง นะครับ ก็เป็นทองแดงผิวไฟครับ แต่ผิวด้านหลังมันจะเป็นคล้ายๆเปลือกส้มนะครับ ตอกเลข นะครับ นี่นะครับด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นผิว นะครับ ขัดเงานะครับ เป็นทองแดงขัดเงานะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นนะครับเหรียญนะครับ วัตถุมงคล ของหลวงพ่อแม้นนะครับ ฉลองอายุ แปดสิบ ปีนะครับ ที่นำมาให้ชมในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด สาม เนื้อนะครับ เนื้อทองเนื้อทองเนื้อทองแดงนะครับ หน้ากากเงินสร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เนื้อตะกั่วหลังเรียบจารสร้าง หนึ่งพันหกสิบ เหรียญนะครับ เนื้อทองเหลืองสร้าง หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงสร้างทั้งหมด อ่า แปดพัน เหรียญนะครับ ก็นำมาให้ชมแล้วก็เป็นเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ก็เพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ